สิ่งที่ทุกท่านรอคอยกับพี่เป้าสายันสัญญาตอนนี้ได้เดินทางมาถึงแล้วครับที่เมื่อกี้เตียวงานเดือน10อยู่ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเลยครับ
ช่วงเวลานับจากนี้ไป
ไป
อยากเสียงหล่อด้วย
เอ็กโคเอ็กโค
หนังนู่นหนังใน
ท่านจะได้พบกับ
หนังในเต้นกันแบบรถ
นักร้องขวัญใจ แม่ยก
เดิม
วัด นักร้องขวัญใจคนแก่
แก่
วัยรุ่น กระเทย ตุ๊ดตุ๊ด ทอมทอมทอม อย่าให้หอนครับ เสียงตบมือต้อนรับคุณเป้าสายันสัญญาครับ
บนนี้เล่นแรกๆตาย
ใครจ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร เหมือนคนหลอกใจ แต่การเจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนปวดหัวตา จึงร้องครวญหา ไก่จ๋าหลบหน้า ไปไหน ไก่จ๋า ขอเพียงห่างตาเหลือบมอง ฉันชายเป็นคนเศร้ามอง
มาแล้วครับมาแล้ว
เหมือนคนสิ้นใจ ลืมสัญญาที่เคย
อยู่ข้างล่างไม่เห็นนะครับ
ชาตินี้จะไม่รักใคร ฉะไหนถึงผิดวาจา ข่าวเขาว่าไก่มีผัวใหม่ เขาทั้งยาวทั้งใหญ่
เอาอีกแล้ว
ตกใจยกอับเงินตา แต่ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่นอนแก้ผ้า
ไอ้เหี้ย
หัวใจฉันแทบ นอนนอนน้ำตาอยู่นาน ไก่จ๋า แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง ถึงฉัน
ย่าเป็นจ้า
ลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวานเปรียบเหมือนโลกรอยชอบคนกระดานโปรดจงรักเขา นาน ลืมฉันเสียเถิดไก่จ๋า ร้องไห้ ร้องไห้จนน้ำตาหยดรถที่นอน แต่ไม่น้ำตาไม่หยดแต่เยี่ยวมากกว่า ครับ ก็ขอบคุณสำหรับมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจกับสายันทุกครั้งเสมอมา พี่เป้าหัวใจคนเดิมไม่เคยลืม ข่าวเขาว่าไก่มีผัวใหม่ เขาทั้งยาว
เดี๋ยวหยุดก่อนมือกลองหยุดก่อน
ครับ
หยุดก่อน
อะไรเนี่ยนักดนตรีมีปัญหาอะไรกับผมหรือเปล่า
เขาทั้งยาวทั้งใหญ่ครับอะไรครับพี่เป้า
อ๋อ คืออย่างนี้
ว่า
ผัวน้องไก่อะ
ครับ
เขาขับรถเทรลเลอร์
อ๋อ
ยาวไหม
ยาว ใหญ่ด้วยนะนั่นนะ
ข่าวเขาว่าไก่มี ผัวใหม่ เขาทั้งยาวทั้งใหญ่ ถูกใจอยู่กับเงิน ตรา ไก่รู้ไหม เมื่อยามไก่ยิ้มเต็มหน้า หัวใจฉันแทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นาน ไก่จ๋า แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน เปรียบเหมือนลบลอยช่อบนกระดานโปรดจงรักเขา นานลืมฉันเสียเถิดไก่จ๋า ครับก็ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือปรบมือครับปรบมือปรบมือ
ช่วยแกตบทีครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เป้าครับ
ครับ
วันนี้เดินทางมาจากไหนครับ
อ๋อผมเดินทางมาจากชะอวด
จะโอ้พี่เป้าอยู่ชะอวดนะครับ
ไม่ได้ผมมาเที่ยวงานเดือน10
อ๋อครับช่วงนี้พี่เป้างานเยอะไหมครับ
งานก็มีเยอะนะครับก็มีช่วงนี้ก็ช่วงว่างก็จะ
ทำอะไรครับ
แว็กขี้ยางครับรักขี้ยางว่าง
พี่เป้าตัดยางอยู่นะครับ
ครับแถวชะอวดยางเยอะครับยางเยอะ